สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับนะครับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ วันนี้เรามาพบมาพ้อกับท่านอาจารย์อีกแล้วนะครับ ท่านอาจารย์
ครับ
ปกติจะตื่นเที่ยงนะครับ แต่วันนี้ตื่นเร็วหน่อย
ตื่นเร็วครับเพราะว่า
ถ้าไปหน้างานก็เที่ยงบ่าย
แม่น
แต่ถ้ามานี่ต้องตื่นแต่เช้าครับพี่น้อง เพราะว่าเงินลอยอยู่ในอากาศ
โอ้สาธุ
<laughs>
เดี๋ยวก็จะนอนต่อครับ
ท่านอาจารย์ว่าต้องขึ้นมา เอาสวิงสอนเอาเงินก่อนยังค่อยไปนอนต่อ
โอ้สาธุ สาธุสาธุ
ป๊าด
เพิ่นเฮ็ดหยังอีกครับ
คนขับรถไถไหม
ผู้ใดขับรถไถ
หุ่นเดียวกันเลยวะ
<chuckles>
นั่งเฮ็ดโตโปะอยู่
บรรยากาศตอน
คือปูเพิ่นกำลังปรับทีนะครับ ปรับ กันหน้าว่าสันเถาะ ถ้าเป็นกันหน้างานใหญ่เลยนี่น้ำมันบ่ทั่วนะครับ งานใหญ่ๆจังซี่ถ้าเกิดว่าพื้นมันบ่เสมอ น้ำมันสิไปขอนอยู่ฝั่งเดียวอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นโนน แล้วข้าวสิบ่ได้ถูกน้ำ พอข้าวบ่ถูกน้ำมันก็บ่ใหญ่ ก็เลยต้องปรับ อันนั้นมันก็ดัน เอารถไถมาดันดินที่เผาถ่าน สะใส่กันหน้านะครับ เพราะว่าดินเผาถ่านมันจะงาม สะใส่กันหน้าแล้วบัดนี้ก็ดันปรับหม่องที่มันโนนๆน่ะ ดันมาเฮ็ดใส่เป็นกันแท้นะครับ กันเป็นกันหน้างานเดียวนะครับ ฝั่งนี้งานหนึ่งฝั่งพุ่นงานหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้หม่องมันโนนก็สิดันสะลงไปใส่หม่องที่มันเป็นน้ำต้องลองต้องลองนะครับ ปรับ ไว้ตั้งแต่ตอนนี้ครับ ตอนนี้ไถง่ายดันง่ายครับ เพราะว่าฝนตกมาใส่ 2-3 รอบแล้ว ดินมันก็มีความนิ่มขึ้นนะครับ ช่วงนี้ต้องฟ้าวเฮ็ดครับ เดี๋ยว ฝนมาเอาบ่ทันนะครับ หว่านข้าวพอดีครับ แต่ว่าแถวนี้สิหว่านช่วงประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ หว่านช่วงประมาณมิถุนายนนะครับ ไปปลายพฤษภาไปมิถุนายนนะครับเขาสิหว่านข้าว <coughs> พอหว่านข้าวแล้วก็ปล่อยสองโต้นี่บ่ได้แล้วครับพี่น้องสองท้องนี่ก็สิปล่อยบ่ได้แล้วถ้าหว่านข้าว เริ่มฤดูกาล ทำนานะครับ เป็นการเริ่มฤดูกาลทำนานะพี่น้อง ปู่ก็ยืนเฝ้า นั่งเฝ้าอยู่คอกงัว เพิ่นเฝ้าเขาปรับนาให้นะครับ อากาศก็มื้อนี้เริ่มสิมีแดดแล้วครับ น่าจะร้อน แต่ว่าคือสิบ่ร้อนคือช่วง ไอ้หว่างปลายเดือนเมษาดอกพี่น้อง ช่วงเดือนเมษา โอ้ย ร้อนคักร้อนแน่ ร้อนปะล้ำปะเหลือ ร้อนบ่เมตตาผู้ใดเลย ร้อนบ่มีความปราณีปราศรัยนะครับ แต่พอเข้ามาสู่เดือนพฤษภาก็เริ่มดีขึ้นนะครับ นี่ อาทิตย์นี้มีฝนประปรายแล้วก็อากาศเริ่มเย็นลงนะครับ จากปกติตอนกลางเว็นสิอยู่ที่ 45 องศานะครับ ตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือ 37 38 40 ประมาณนี้นะครับ ก็พออยู่พอเซาเนาะ พอได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ <coughs> โอ้ย ปู่ ทีมงานหมวกบ่ใส่ ทีมงานบ่ย้านแดด ทีมงานบ่ใส่หมวกนะครับ มื้อนี้พ่ออาชิตาไปล้างป่าช้าอีกคือเก่าครับพี่น้อง ทีมงานพ่ออาชิตะนะครับ มื้อวานก็ไปอยู่อุบล มื้อนี้ก็ไปอุบลอีกคือเก่านะครับ ล้างป่าช้านะครับ <coughs> เบิ่งกะสิมีโชคมีลาภนำเพิ่นนะครับ ผู้ใดเบิ่งผู้ใดแยง ว้าย มาแต่ไสล่ะนี่ ไปละพุ้น เคลียร์ก้อนอิฐก้อนนี่สะเดิดออกมาเลย งูน้อยไหม งูดังแหน้อยนะครับ มื้อนี้น้องมีรับเชิญนะครับ งานวางศิลาฤกษ์นะครับ อยู่ที่อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พี่น้อง กะผู้ใดอยากร่วมบุญนะครับ อยู่ใกล้ก็ไปร่วมบุญกันได้นะครับ ผู้ใดอยากชมบรรยากาศนะครับ ก็เบิ่งทาง อาจจะมีไลฟ์สดทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะครับ หรือว่าเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะครับ หรือว่าติดตามคลิปทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง ลำเพลิน Official นะครับ พี่น้องก็สิเห็นความเคลื่อนไหว หรือว่าเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับงานบุญของน้องอุ๋งอิ๋งทางช่อง ให้พ่อๆ แม่ FC หายคิดฮอดคิดถึงเนาะครับเนาะ มื้อนี้น้องแต่งโตผ้าไหมนะครับ สวยงามครับ ตามแบบฉบับไอ้คนไทย ประเพณีไทยเฮาเนาะครับเนาะ งานวัดงานบุญก็แต่งโตผ้าไหม แต่งโตผ้าซิ่นเนาะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ พี่น้อง รับชมกันได้ครับ มื้อนี้ทางร้านรับส่งพัสดุเพิ่นปิดนะครับ บ่าวโทนก็ยังบ่ทันได้ส่งเสื้อของคนที่ตกหล่นนะครับ มื้อนี้บ่ทันได้ส่งเด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นการจัดส่งมื้ออื่นนะครับ เนื่องจากมื้อนี้ร้านเพิ่นปิดนะครับ มื้อวานก็ปิด มื้อนี้ก็ปิด 2 มื้อครับ เสาร์อาทิตย์เพิ่นไปพาครอบครัวเพิ่นไปพักผ่อนนะครับ เป็นร้านที่บ่าวโทนส่งประจำนะครับพี่น้อง ส่วนผู้ใดที่สั่งมาตั้งแต่รอบที่แล้วนะครับ ชุดสี่สีแล้วบ่าวโทนยังบ่ทันได้อ่านหรือว่าบ่ทันได้กดหัวใจข้อความให้นะครับ ให้ทักเข้ามาครับ อาจจะเป็นข้อมูลตกหล่นเนาะครับเนาะ หรือว่าผู้ใดยังบ่ทันได้เสื้อ ทักเข้ามาสอบถามได้ครับ เพราะว่าตามปกติวิสัยแล้วมันต้องถึงตั้งแต่มื้อวานนะครับ น้อยคนที่สิมาฮอดมื้อนี้นะครับ เพราะว่าส่งตั้งแต่วันที่ 6 กับวันที่ 7 นะพี่น้อง ส่งตั้งแต่ 6 กับ 7 นะครับ 2 มื้อ มีบางส่วนที่มาส่งวันที่ 8 วันที่ 9 นะครับ <coughs> แล้วผู้ใดที่สนใจนะครับ เสื้อรุ่นล่าสุดนะครับ บ้านหอบฝัน เดี๋ยวจะเปิดสั่งจองฮอดบ่ายโมงมื้อนี้นะครับ แล้วก็จะสรุปยอดส่งทางร้านเพิ่นนะครับ เสื้อบ้านหอบฝันกับเสื้อลายขอพระราชทานสามสีนะครับ ผู้ใดที่สนใจทักเข้ามาสั่งจองได้เลยครับ โอนส่งสลิป ส่งที่อยู่เบอร์โทรศัพท์มาได้เลยครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะเก็บข้อมูลลงข้อมูลไว้ แล้วก็สรุปยอด สรุปไซส์นะครับ แต่ละสีแต่ละไซส์ว่ามียอดสั่งจองเข้ามาเท่าใด จะได้ส่งทางร้านเพิ่นทำการตัดเย็บมาให้พ่อๆ แม่ FC ได้เป็นเจ้าของกันในเสื้องามๆ แบรนด์รัตนาพรนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานหลังบ้านแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ